ร้านหนังสือของเรานะคะ ชื่อว่าร้าน Book Worm สโลแกนของร้านเรานะคะ คืออุทยานการเรียนรู้
บริเวณรอบๆร้านมีโรงจอดรถสำหรับรองรับลูกค้าที่มาใช้บริการ และมีแปลงดอกไม้และต้นไม้ปลูกอยู่รอบๆ เพื่อเพิ่มความสดชื่นและร่มเย็นให้กับบริเวณรอบๆร้าน ต้นไม้ด้านนอกสามารถมานั่งอ่านหนังสือข้างนอกได้
เข้ามาก็จะเจอกับเคาน์เตอร์ที่มีพนักงานคอยบริการ และสำหรับคนที่อยากเช่าอ่านแต่ต้องการความเป็นส่วนตัว ก็ต้องสมัครสมาชิก เดือนละ 259 บาท สามารถเข้าใช้ได้ทุกวัน ราคาเช่าอ่านชั่วโมงละ 39 บาท
ในห้องนี้ก็จะมีหนังสือมากมาย แล้วก็จะมีโต๊ะให้นั่งอ่านหนังสือ ไว้คอยให้บริการคนที่มาเช่าหรือผู้ที่มาใช้บริการ ไว้ให้นั่งอ่านหนังสือในห้องได้ ภายในห้องมีความปลอดโปร่ง โล่งสบาย และยังมีแสงจากธรรมชาติส่องเข้ามาทำให้อ่านหนังสือแล้วรู้สึกผ่อนคลาย หนังสือของร้านเรามีให้เลือกอ่านหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่ให้ความรู้ หรือจะเป็นหนังสือให้ความบันเทิง หนังสือให้ความรู้เช่นพวก หนังสือการเงิน
ภายในโซนห้องนี้จะเป็นห้องสำหรับลูกค้าที่มาเป็นกลุ่มและเป็นสมาชิกกับทางร้าน มีโซฟาวางไว้ให้สองฝั่ง และตกแต่งไปด้วยรูปภาพ ต้นไม้ พรม และชั้นวางของสำหรับวางหนังสือ ส่วนอีกโซนคือสำหรับคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัว ภายในห้องจะเป็นเหมือนกันที่ประกอบไปด้วยโต๊ะ เก้าอี้ และหน้าต่างที่ติดมู่ลี่ ข้างหน้าห้องทุกห้องก็จะวางชั้นหนังสือ ให้สำหรับคืนหนังสือโดยที่ไม่จำเป็นต้องคืนที่เคาน์เตอร์ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้า และตรงกลางจะมีรูปภาพต้นไม้ เพิ่มสีสันให้กับห้องนี้ค่ะ